Mayaṃ bhante mahātheraṃ vandāma. Mayaṃ bhante mahātheraṃ vandāma. Mayaṃ bhante mahātheraṃ vandāma.
สุขกายสุขใจปลอดภัยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับความสุขที่เกิดจากการได้บวชนะครับ สุขที่เกิดจากการได้บวชเนี่ย มันเริ่มมีเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจความหมายของคำว่าบวช แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่แบบให้ตรงกับสภาวะของคำว่าบวช ความสุขก็จะเกิดขึ้นเลยนะครับ ขอยกเรื่องของพระเจ้ามหาชนกกล่าวให้ฟังนะครับ พระเจ้ามหาชนกชีวิตในวัยต้นลำบากนะครับ เพราะว่าเสด็จอาเนาะ น้องของพ่อเนี่ยปฏิวัตินะ มีการสู้รบกันจนทำให้บิดาของท่านต้องเสียชีวิตในสนามรบ มารดาของท่านก็พาหนีลี้ภัยนะ ช่วงนี้แหละ ก็ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็ลำบากแล้วนะครับ เพราะว่าแม่ต้องเดินทาง แทนที่จะได้รับการดูแลอนุเคราะห์อย่างดี เหมือนอยู่ในรั้วในวังเหมือนเดิม ก็ไม่ใช่นะครับ แต่พอไปถึงที่แดนไกลก็ได้รับอนุเคราะห์จากผู้คน ณ ที่นั้นด้วยกำลังแห่งบุญนะครับ ก็ชีวิตแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าชาย ถูกเลี้ยงอย่างเจ้าชาย ก็ถือว่ามีความสุขพอสมควร ต่อมาเมื่อโตขึ้นก็ทราบที่มาตนเอง ประสงค์ที่จะได้ราชสมบัติคืน จะได้ทำบุญนะ ท่านก็เดินทางนะครับ ประสบเหตุเภทภัยกลางทะเลเหมือนกัน สุดท้ายก็มีความเพียรพยายามจนได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากบุญเก่า ด้วยความเพียรใหม่ที่เปิดช่องนะ แล้วก็มีเมตตาของผู้ที่มีกำลังนะ ก็เลยไปถึง ขึ้นจากภัยพิบัติท่ามกลางทะเลโดยสวัสดิภาพ สุดท้ายก็ได้เป็นพระราชานะครับ ที่เมืองเดิมโดยไม่ต้องไปสู้รบเลยนะครับ เพราะว่า เสด็จอาก็สวรรคตไปพอดี เหลือไว้แต่ลูกสาวไม่มีลูกชาย ก็ได้ไปอภิเษก กับลูกสาวของอานั่นแหละนะครับพระนางศรีวลี ก็บริหารบ้านเมืองด้วยความเรียบร้อยนะครับใช้ทศพิธราชธรรม เป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรม นะต่อมาท่านก็ได้อาจารย์ครับ ครองราชย์หลายปีนะ ได้อาจารย์คือต้นมะม่วง ต้นมะม่วงสองต้น ก็จะไปเที่ยวสวน ไปเห็นต้นมะม่วงสองต้นอยู่ประตูสวน ต้นหนึ่งเนี่ย มีแต่ใบ ต้นใหญ่ร่มรื่นอีกต้นหนึ่ง มีทั้งใบทั้งลูก ห้อยระยะเลย ท่านก็รู้สึกประสงค์จะเสวย นะคนข้าราชบริพารก็หยิบมาให้ลูกหนึ่ง ท่านก็เสวยดูก็ มนสิการว่ามันก็อร่อยดี แต่ว่าต้องไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาค่อยจะมา บริโภคให้อิ่มอีกทีหนึ่ง แต่คนทั้งหลายที่ตามเนี่ยก็เห็นว่า ประธานตัดริบบิ้นแล้ว เปิดงานแล้วเขาก็คิดว่าไม่มีโทษก็กินกัน คนละลูกสองลูก คนมันเยอะ นะคนที่มาภายหลังก็เริ่มใช้ไม้ค้อนป่า ใช้ไม้สอยใช้ไม้ค้อนป่าไม่ได้จริงๆมันอยู่สูงมากๆปีนก็ไม่ไหวก็ตัดลงมาเลย กระจุยกระจายแหลกรานหมดเลยครับ นะไม่เหลือชิ้นดีเลยนะแต่อีกต้นหนึ่งยังอยู่ดีกลับมาท่านมาเห็น เหตุการณ์นั้นเข้าท่านก็เลยได้เป็นถือว่าต้นมะม่วงเป็นอาจารย์ คิดถึงว่าราชสมบัติก็เปรียบเหมือนต้นไม้ต้นมะม่วงที่มันมีผล นะถ้าเราอยู่แบบนี้ ศึกนอกศึกในที่จริงไม่ค่อยมีนะครับท่านเป็น ปกครองเก่งมากแล้วก็มีบุญเก่าด้วย แม้จะไม่ค่อยมี ศึกนอกศึกในที่ว่านี้แต่มันก็ยังปัญหาวุ่นวายรับเรื่องวินิจฉัยอะไรต่างๆอยู่ทุกวัน นะท่านก็เลยปลงใจออกบวชครับ ออกบวช เราจะต้องเป็นเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีผล ราชสมบัติเนี่ยเหมือนต้นไม้ที่มีผล นะพอบวชเสร็จ นะบวชเองนะครับแล้วก็จะไป คนทั้งหลายก็เดือดร้อนพระราชาแบบนี้จะหาได้ที่ไหน เดือดร้อนกันก็พยายามตามตื้อท่านดิ ตั้งแต่นางศรีวลีกับ ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดเนี่ยรักท่านทั้งนั้นเลย นะก็ตามท่าน แล้วเขาก็ทำเหตุขึ้นมานะครับหลังจากท่านบวชแล้วจะเล่าสภาวะจิตให้ของท่านให้ฟังนะครับ พอท่านบวชแล้วเนี่ย นางศิวลีออกอุบายว่าพระราชาของพวกเราจะกลับมาอยู่กับพวกเราด้วยอุบายนี้ นะก็เลย เอา ให้คนไปดักข้างหน้า ตรงเรือนเก่าๆที่เป็นห้องเก็บของหรือ เรือนร้างๆไม่มีคนอยู่ นะครับก็ให้ไปจุดไฟเผา นะทำให้มันมีควันขึ้นขโมงโฉงเฉงเยอะๆแล้วก็ทำเป็นแตกตื่นวิ่งโกลาหลกันจะดับไฟ นะเรียกว่าทุกคนเสียสติใช่ไหมแตกตื่น ก็ได้อุบายก็ไปเรียนท่านไป เรียนท่านผู้บวชแล้วว่า นะข้าแต่พระมหาชนกราชนะบ้านเมืองของมหาบพิตรเนี่ยถูกไฟไหม้แล้ว นะ พระองค์เท่านั้นน่ะที่จะทำให้ทุกคนมีสติได้โปรดสั่งการดับไฟครั้งนี้เถิด ท่านตรัสว่าอย่างนี้ครับท่านบอกว่า เมื่อกรุงมิถิลาถูกไฟไหม้ ไม่มีอะไรของเราถูกไฟไหม้เลยเรามีอยู่แค่นี้ นะเมื่อกรุงมิถิลาถูกไฟไหม้ อะไรอะไรของเราไม่ได้ถูกไฟไหม้เลย เนี่ยสภาวะของคำว่าบวชนะครับ มันปล่อย นะกิจการงานแล้วก็ความยึดถือนั่นนู่นนี่มันปล่อย นะอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่มันเป็นทางของผู้พ้นทุกข์แล้วท่านเดินไปเราก็ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆน้อมเหมือนกัน เรายังเหลืออะไรที่จะเป็นเหตุกังวลหรือเปล่า นะถ้ามีเราก็ต้องหาอุบายที่จะ มาฝึกมาปล่อยสิ่งเหล่านั้นแม้เล็กน้อยนะครับ ท่านก็เลยไม่มีอะไรเลยท่านบอกว่าเมื่อกรุงมิถิลาถูกไฟไหม้ อะไรอะไรของเราไม่ได้ถูกไฟไหม้เลยเพราะท่านไม่มีอะไรแล้ว แต่ก่อนนะมีเป็นเมืองของท่านแต่ตอนนี้ท่านสละแล้ว เนี่ยนะครับแค่บวชนั้นเนี่ยยังไม่ทันได้ฌานได้เป็นยาอะไรนะ คิดดูว่ามันจะเบาขนาดไหนครับ แต่ก่อน ผัวเมียทะเลาะกันท่านก็ต้องรับเรื่อง ท่านก็ต้องหาอุบายมาคลี่คลายปัญหาให้เขาตอนนี้ไม่ต้องแบกรับใดๆนะมันก็จะเป็นทางของผู้ที่ได้โอกาสในการฝึกตน ส่วน คนที่จะพยายามดึงท่านกลับยังไม่ยอมนะ ทำทีเป็นมีโจรกบฏภายในครับ นะมีเสียงแตกตื่นทำทีเหมือนจะเข็นฆ่าผู้คน ดักอยู่ข้างหน้า ก็มาเรียนนั่นเองเหมือนเดิมเนี่ยว่า นะ บ้านเมืองของท่านเนี่ยตอนนี้มีโจรกบฏเข้ามาแล้วทำอันตรายแก่ผู้คน ท่านเท่านั้นที่จะสั่งการระงับดับเรื่องนี้ได้ บริหารด้วยเถิด ท่านก็พูดเหมือนกันครับในเมื่อเมืองมิถิลาถูกโจรปล้น ของของเรามีอยู่แค่นี้เท่าที่ติดตัวนะ เครื่องนุ่งห่ม กับภาชนะสำหรับภิกษาจาร เดินขออาหารชาวบ้านเขากิน นะท่านก็เลยบอกว่าอะไรอะไรของเราไม่ได้ถูกปล้นเลย นะเมื่อกรุงมิถิลาถูกปล้นถูกโจรเบียดเบียนอยู่ นะของเราก็ไม่มีอะไรถูกปล้น อันนี้นะครับ ก็คือเป็นทางของเนคขมมะ ทางของการบวชเนาะเราก็ต้องพยายามฝึกกันนะครับก็คงจะตัดเล่าแค่นี้นะพอให้เห็นว่า เราน่าจะหยั่งใจได้ว่าถ้าใจเราอยู่แบบนั้นได้เนี่ยมันจะสุขมันจะเบาขนาดไหน นะครับแล้วมันก็จะสะดวกเนาะถ้าเราจะศึกษา เราจะเพียรพยายามในการประพฤติปฏิบัติ ถ้ามีโอกาสเราก็แบ่งปันธรรมะ อันเป็นเหตุแห่งความสุขเป็นเหตุแห่งความพ้นทุกข์ให้ผู้อื่นด้วย โดยที่เราเองก็อยู่อย่างมีที่พึ่ง นะครับก็น่าจะเป็น ช่องทางที่เป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับประเด็นนี้ ก็ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าเธอทั้งหลายจง ยังไตรสิกขายัง ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะแล้วก็ ยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด